สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นNaturia ครับแต่เริ่มก่อนนะครับ มือแรกมีเป็นคิกเก็ตครับ มีเป็นอูลาละ และมีค้อน2ใบนะ แล้วก็เป็นเบสซิ่งครับ ก็ถือว่าพอเล่นได้นะครับ ถึงค้อนมันจะดูงี่เง่าไปก็เถอะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ขั้นแรกครับก็ลงเป็นคิกเก็ตนะ คิกเก็ตสเปรย์เลย สเปรย์เป็นคาเมเลียนะครับ แต่ว่าเขา chain เป็น ไอเตาผิงครับเตาผิงทิ้งคู่มือ1ใบเอากระดักมาเซตได้ อันนี้เก่งมากๆนะครับ ทิ้งคู่เป็นแบ็กแจ็คนะ แบ็กแจ็คมันจะเปิดหัว deck แล้วก็เอากระดักมาเซตได้เลย และใบที่เซตครับเปิดใช้ได้เลยนะ เก่งมากๆ ถ้าเกิดโดนเป็นพวก Welcome เลยนี่อาจจะซวยหน่อยนะ แต่ว่าเรามีอุระละเอาไว้ช่วยได้นะ เอฟเฟกต์แบ็กแจ็คครับเปิดมาก็เป็นทานเซียนเลยนะครับ และทานเซียนที่มาจากแบ็กแจ็คเนี่ยเปิดใช้ได้เลยทำให้เราค่อนข้างเสียเปรียบนะ เพราะว่าคาเมเลียที่กำลังจะลงมาจะโดน negate ได้นะ ก็ช่วยไม่ได้ครับ ไอเตาผิงอีกเอาเป็น Big Welcome มาเซต อันนี้ถ้าไม่มีอุระระจะลำบากนะ แต่ว่าเรามีอุระระก็ถือว่าใช้ได้ ตรงนี้คาเมเลีย summon ครับ เอฟเฟกคาเมเลียเลย ลงมาปุ๊บจะโม่นะ เพื่อที่จะเอาทานเซียเข้าออกมาก่อน ก็โดนทานเซียครับตามสูตร ก็โม่ไม่ติดนะ เซต2ครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเขาลงมอนปุ๊บเนี่ยไอคาเมเลียจะ ชุบคิกเก็ตได้ หรือว่าถ้าเกิดเขาตกติกอะไรเงี้ยเราก็เปิดเป็นเบสซิ่งเพื่อชุบคิกเก็ตขึ้นมาก็ได้ อะไรวันนี้น่าพอได้อยู่นะ แล้วด้วยความที่ deck เขาเป็น deck กับดักครับ สมมติว่าเป็นคิกเก็ตใช่คิกเก็ตเรียกฮันตะวัน เราเปิดเบสซิ่งครับ สั่งใช้เทคลับนะ สั่ง synchro ไอคาเมเลียกับทันตะวันเป็นมังกรไม้ได้เลย เพราะว่า deck เขาเป็น Labrynth นะ ไม่หนึ่งครับเขาใช้เป็น Big Welcome ครับ เรามีอุระระเราก็โยนอุระระไปเลย Big Welcome ครับ negate ได้เรียบร้อย ไอเขาเซตหนึ่งครับ แล้วเขาไม่ลงมอนนะครับ เขาทำท่าจะจบ turn ใช่ป่ะ เพราะว่าไอ้คิกเก็ตเนี่ยมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ ใน main phase เท่านั้น เพราะงั้นเราก็ต้องชิงใช้เลย เปิดเบสซิ่งครับ ชุบคิกเก็ต แล้วก็เอฟเฟกคิกเก็ต ใช้เอฟเฟกของคาเบเลียครับโม่แทนนะ โม่สองใบก็เป็น เต่ากับใบจิ้ม อันนี้มันก็ดีครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจั่วใครสักคนมาเงี้ย ก็ใช้ค้อนเรียกไปเวท field มาก็ได้ แล้วเข้า turn ฝ่ายค่อยใช้ค้อน แล้วก็ยัด3จั่ว3ได้เติมของ สเปนทานตะวันครับ ตามแผนนะ เข้า turn ครับจั่วเลย พอ deck เขาเป็น Labrynth ครับ เราก็มีทางชนะขาดอยู่นะ เพราะงั้นเราลงเป็น มังกรไม้ครับ ก็จะสบายแล้ว เพราะมังกรไม้บอกว่า ถ้ามีการ์ดกับดักสั่ง active อะรีโมการ์ด2ใบจากหลุมเพื่อ negate และทำลายได้ ใช้ได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าหลุมเราจะหมดเลย ก็เรามีไปให้ move เล่นนะครับ4ใบเยอะๆนะ Synchro ครับ เป็นมังกรไม้ อ่ะเรียบร้อยครับ deck ที่เล่นกับดักครับยังไงก็ไม่มีทางสู้มังกรไม้ได้นะถ้าเกิดเขาไม่ได้มีแม่ใหม่อยู่บนมือที่สเปรย์มาตีได้ ก็จะประมาณนี้ครับเวลาเจอพวก deck กับดักนะเราก็จะมีมังกรไม้เอาไว้ช่วยได้ ก็ตอนนี้จะสั้นๆนิดนึงครับแล้วเดี๋ยวตาถัดไปก็ไปดูตาที่ 2ต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck Labrynth เมื่อตะกี้นะครับก็เป็น Labrynth ปกตินะแต่ว่าใส่ 44 ใบนะเพราะว่าต้องมีไอ้พวกนี้มาด้วย ปัดเกต แต่ว่าเป็นกับดักครับก็เท่านั้นนะเวลาเจอกับมังกรไม้ ก็เดี๋ยว main deck ครับเป็นแบ็กแจ็ค2ครับนาฬิกา2แม็กซี3เตาผิง อุระเชิงเทียนครับใส่เต็มหมดเลยนะแล้วก็เป็นน้องเขียว3แม่เกา1ครับแม่ใหม่3ใส่ของเยอะมากนะเพราะจริงๆแม่ใหม่ใส่แค่2ก็พอละ แล้วก็ไหครับเต็มๆนะไหโมต้าไหล้วง ฟิล Dimension Barrier ครับทานเซียน3ไอ Punishment 2แล้วก็เป็นไอ Dragon Prison Welcome ครับอย่างละ3นะแล้วก็เป็น Floodgate เป็นไหกำยานที่ต้องเซตก่อนเวกหลักก็จะใช้อะ แล้วก็เป็น ไอ้นี่ประกาศ เผาไหม ประกาศเผาก็คือมีแค่เผาเดียวแล้วก็โกเซแมทครับมีได้แค่ธาตุเดียว เอกตาเล็กก็ไม่ได้ใช้ครับก็เดี๋ยวประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่2นะครับตาที่2ตานี้เริ่มหลังบ้างครับนานๆทีจะได้เริ่มหลังนะเพราะอย่าง มีหลายตาครับทอยเหรียญแพ้ก็จริงนะแต่เขาจะให้เริ่มก่อนครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ก็ตานี้เริ่มก่อนครับมือแรกครับมีเป็นแม็กซี่ เริ่มหลังสิเริ่มหลังมีแม็กซี่มีคาเมเลีย มีใบเสือครับใบจิ้มแล้วก็มีฟิลมีต้นไม้ด้วยก็ถือว่าดีมากๆนะเล่นได้ ก็เดี๋ยวฝั่งคาบเริ่มเลย เขาใช้เป็นกาตีนจั่วครับ ก็เพิ่มละ1,000บวกเขาจั่ว1ตอนนี้เขาใช้เป็นสกายครับ Sky Striker ครับก็จะเหมือนไอ้ Labrynth เมื่อตะกี้นะถ้าเล่นกับดักก็ต้องเจอมังกรไม้ถ้าเล่นเวทก็ต้องเจอเสือไม้ครับถ้าเกิดเราเริ่มก่อนเนี่ย โอกาสชนะสูงมากๆนะ ตอนนี้เขาใช้มาเป็น Maneuver ครับไอ้นี่ไม่ค่อยเห็นใครใส่นะมันบอกว่า ถ้าสองฝ่ายครับโม่หัว deck คนละ2ใบ ก็แค่นั้นมั้งไม่น่ามีอะไร อ่ะก็โม่ครับ โม่โดนเป็นเวท Runick ครับกับไคจูนะของเขาได้แล้วบ้าง นี่ครับเป็นสกายแน่ๆนะ แต่ว่าไม่รู้จะโม่ทำไมนะครับเพราะว่าอาจจะโม่เพื่อปั๊มเวทมั้ง อ๋อชัดเลยครับ เขาโม่เพื่อที่ว่าเขามีไอ้ป้ายประกาศอยู่บนมือโม่เพื่อเช็ค deck ฝั่งข้ามครับว่าฝั่งข้ามเล่น deck อะไรนะแล้วเขาใช้ป้ายประกาศครับประกาศไม่ให้เล่นการ์ด key หลัก ไอ้ป้ายประกาศนี้บอกว่า เปิดใช้ปุ๊บประกาศชื่อการ์ด1ใบ การ์ดชื่อนะครับจะห้ามเล่น แล้วก็การ์ดใบชื่อนั้นที่อยู่บน field ก็จะ active effect ไม่ได้ด้วยก็คือห้ามเล่นนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่มีปัญหานะเพราะเรามีใบ search ครับเรา search ใบจิ้มมาจิ้มมาทิ้งก็ได้ง่ายๆตอนนี้เขาประกาศเป็น field Runick นะครับเพราะว่า ใบที่โม่2ใบเนี่ยมี Runick กับไคจูใช่ป่ะเพราะว่ามันไม่โดน naturia ครับเขาก็จะไม่รู้ว่าเราเล่น naturia นะ ก็เป็น Runick ก็ช่างมันครับไม่มีปัญหาเพราะเราไม่ได้เล่นไอ้นี่เป็นหลักอยู่แล้ว เข้า turn จั่วครับ อ่ะอันนี้ก็แค่เราก็แค่ปั้น มังกรไอ้ปั้นเสือไม้มาเราก็จะชนะแล้วนะ คามิเดียครับกดเทคเลย ตอนนี้เขาใช้เอฟเฟกของ Dimension Barrier นะครับ เขาประกาศฟิวชั่นนะเพราะว่าเขาน่าจะกลัวเราเล่น Runick มากกว่าแต่ว่า ถ้าเกิดเราเล่น Runick ไม่ได้เนี่ยเราก็ใช้ไอเนี่ยสเปรย์ผู้หญิงทิ้งต้นไม้เพื่อ search ไอ คิกเก็ตมาเล่นไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องการคิกเก็ตเพื่อที่จะทำเป็น synchro 5ดาวเสือไม้ ไม่ได้ก็ช่างมันครับไว้ตาหน้าก็ได้เพราะมือเขาเริ่มน้อยแล้วนะ เราก็ได้ control ปกติไปเรื่อยๆ ใช้ search ครับ search ใบจิ้มขึ้นมา อย่ามากจิ้มนะครับไม่ต้องไปรีบมากแล้วก็ผ่านนี้เลยถ้าเกิดเขาลงมอนปุ๊บเอฟเฟกต์คามิเดียก็ชุบคิกเก็ตขึ้นมาคิกเก็ตก็เล่นเป็นทานตะวันกับแมลงการโจมตีเหมือนเดิมสบายๆ มีแม็กซีด้วย อันนี้พอเรารู้ว่าเขาเป็น deck Sky ครับ เรามีแม็กซีเรา โยนไปเลยนะต้องโยนนะเพราะว่า ถ้าเราไปรอโยนตอนเขาลงเลมาแล้วเนี่ย เราโยนแม็กซีปุ๊บเลมัน speed 2ฮะเขาก็ tag ออกเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ได้นะทำให้เราเสีย advantage เพราะงั้นเราก็โยนไปเลยครับดักไว้เลย ตอนนี้เขาใช้เป็น Twin Twister ครับก็คือทิ้งมือจิ้ม2ใบแต่ว่า2ใบที่เราเซตไว้ครับคือใบที่ chain ได้อยู่นะเพราะงั้นไม่มีปัญหา มียูวิแมทด้วย ค่อนข้างโหดร้ายน่าดู เฮ้ยจิ้ม2ใบครับเราก็ chain เลย chain เป็นใบใบครับ ใบใบ ใช้เป็นเทคสเปรย์มอนนะครับ แล้วก็ใบจิ้มครับจิ้มป้ายประกาศทิ้งไปเลย ก็ chain 2จิ้มป้ายประกาศครับพอผู้หญิงออกปุ๊บเราก็ search field มารอจะเล่น field ได้ เป็นผู้หญิงครับ ผู้หญิงก็ เต้ยกดผิดนะครับเพราะว่ามันขึ้นรัวๆนะนึกว่ามันจะกดเยสเพื่อให้ทิ้งต้นไม้จะได้ทิ้งต้นไม้แล้วก็ search ต่อแต่ว่าช่างมาครับ กดผิดไปก็ช่วยไม่ได้นะ เขาใช้เป็นไหครับไหล้วง3ใบ มีเบทานเซียนตะขอแล้วก็โลเซ่นะครับไม่มีเลก็ถือว่าใช้ได้ โลเซ่ครับ summon โลเซ่เลยเอฟเฟกของคามิเลียชุบคิกเก็ต คิกเก็ตก็ฝั่งข้าม control มอนใหญ่กว่าเราครับกดเทคของคิกเก็ตสเปรย์2ตัว ตอนนี้เพื่อความประหยัดครับก็กดเทคเป็นเทคโม่นะแต่ว่าโชคไม่ดีครับใส่ใบเดียวก็ชอบโม่โดนนะมาควรจะอยู่ใน deck เพื่อที่จะนี่มากกว่า ตอนนี้กลายเป็นผิดแผนนิดนึงนะเพราะว่าตอนแรกตั้งใจจะสเปรย์เป็นทาตะวันกับไอแมงนี่แต่ว่าไอแมงนี่ตกหลุมไปแล้วก็ช่างหัวมัน เอาไปทาตะวันกับ คามิเลียก็ได้คามิเลียก็โม่ต้นไม้ search เฮ้ยเขา ลิงก์นะครับตามสูตรเป็นไฮยาเตะ เพราะเดี๋ยวไฮยาเตะตีเสร็จปุ๊บจะได้โม่1ใบใช่พอโม่เสร็จปุ๊บ เรายังตั้งเสือไม้ไม่ได้ครับเพราะงั้นจะลำบากนะ เขาไปเทิร์นเลยครับเขาตี คาเมเลียนะครับไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรนะจริงๆควรจะตี ทานตะวันนะเพื่อให้เล่นเอฟเฟกต่อได้แต่ว่าเป็นปัญหาของเขาครับไม่เกี่ยวกับเรา เอฟเฟกไฮยาเตะครับ จัมโม่นะเราใช้ทานตะวันเลย ทีบิวครับ ในเกตทำลาย เพื่อที่เดี๋ยวเราเหลือคีเกตไว้อะคีเกตมันก็แปลงเป็นคาเมเลียก็ได้แล้วเรามีใบชุบอยู่แล้วยังไงเราก็เล่นต่อได้สบายๆ ของเขาหมดแล้วด้วยครับเราก็เล่นเล่นไปเลย อ่ะเรียบร้อย ยังไม่ต้องเรียกเสือไม้เลยด้วยซ้ำ ก็จะประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck Sky Striker เมื่อกี้นะครับก็เป็น Sky ที่ค่อนข้างแปลกนะครับเพราะว่าใส่มา50ใบนะ Sky ปกติมันต้องใส่แค่40เท่านั้นแหละห้ามเกินเพื่อที่เราจะได้รีดเอาของที่จะเป็นจะต้องจั่วได้ขึ้นมาให้เร็วที่สุดนะ เพราะเป็นอย่างเงี้ยเขามีการงี่เง่าเพิ่มมาให้จั่วตั้ง10ใบนะซึ่งไม่ดีเท่าไหร่เลย ก็เลยดู main deck ครับเป็นเวเลอร์แม็กซี่อุระละเล3ครับแล้วก็โรเซ่1นะขนาดเล3ยังจั่วโรเซ่ใบเดียวนะ แล้วก็เป็นไอตัว ล่างที่เป็นไคจูนะ ทันเดอร์โบครับทันเดอร์โบฮาปี้กาตีนจั่ว แล้วก็ใส่เป็นสุสานคนโง่ search นักรบครับไว้ search เลนะไฮยัต ไอเอนเกต ยิงหน้าครับยิงหน้า2ใส่1ก็พอนะแล้วก็ยิงหลัง เมนูเวอร์นี่ไม่ควรใส่นะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อันนี้แล้วใหญ่เลยไม่เคยเห็นเลย แล้วก็เป็น Lightning Storm ครับคีย์บอร์ด พัดเอาไว้เล่นไหล้วงฟิลป้ายประกาศแล้วก็เป็นไคเซอร์โคโลเซียม ไอ้นี่มาติโล ทวินทวิตเตอร์คอมิกไซโคน ชีนิวครับชีนิว1นะแปลกๆชีดาบก็ไม่เอาชีดาบ1เหมือนกัน ใบซ่าโทเค็นแต่ขอ3ไอ้นี่บูตเตอร์ไอ้นี่มูฟหลุมมั้ง ชี้ดาบ1ครับแล้วก็เป็นลิงเกต2 Dimension Barrier Evenly Match Transient แล้วก็ Non Fusion Area ครับ เอ็กต้าก็เป็นปกติของสกายนะใส่สกายมาแน่นๆเลย ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ list Sky แปลกๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ